เฮ้ยจริงๆแล้วกระบวนการของการมีเพศสัมพันธ์มันไม่ได้จบแค่
แค่การจบแค่ผู้ชายเสร็จอะเอาง่าย
เออ
ใต้โต๊ะทำงาน
ๆเต็ม
อ่ะพูดถึงใต้โต๊ะทำงาน โอ ที
ครับ
ก็ต้องบอกว่ามีความเคลื่อนไหวในคลิปอย่างที่ติช่าเขามาออก
อืม
ประเด็นเรื่องที่คุยกันว่าผู้ชายหลังจากมีเซ็กแล้วมักจะเมินผู้หญิง
ครับ
อืม ก็ตอนนี้ยอดวิวถล่มทลายกว่า หก ล้านวิวแล้วนะคะ ถือว่าเป็นสถิติสูงสุดของรายการเลย
ไม่น่าเชื่อนะคนแบบ
คืออ่าถ้ารายการเราอะร้านก็หายากละ
ใช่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 นี่มีคนบอกถ้าทำแบบติช่าบอกคือติช่าเขาบอกว่าหลังจากเราเสร็จอ่าธุระกันแล้วเนี่ยจริงๆเรา
อันนี้ เสร็จกิจเสร็จกิจอ่า
เออ
ควรจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันก่อนอย่าเพิ่งทิ้งกันไปอย่าเพิ่งลุกออกจากเตียงไปแบบทิ้งเขาเหมือนไม่สนใจอย่างเงี้ยเขาบอกถ้าอยู่ด้วยกันมีการกอดกันอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกดี
อืม อ่า
อ่า
คนก็คนเห็นด้วยกันเยอะเขาเขาบอกว่าถ้าผู้ชายทำแบบนี้คือดูฮอตเพิ่มขึ้นมากๆค่ะดูเป็นงานค่ะแล้วผู้หญิงก็จะคิดถึงคุณไม่หยุดเลยนะคะ
อื
นี
ม
่
อันนี้ที่ที่เคยไปแบบอ่านมานะไม่ไม่ใช่ว่าเรื่องแม่ฟังไว้นะไม่ใช่ว่า
เออเออ อ่าอ่า ที่อ่านมาแล้วเป็นยังไง
เรื่องเพื่อน
ไม่ใช่ว่าเรื่อง
ที่ที่คุณ
เรื่องเพื่อนเรื่องเพื่อน
จริงนะเออเรื่องเพื่อนที่มาเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ที่คุณไปอ่านมาเป็นไง ตอนเนี้ยจะไม่เชื่อเพราะมึงเนี่ยไม่ยอมเล่าสักทีเนี่ย ยังไงที่อ่านมาเขาว่าไงแนน
อ่ะบางคนก็จะมีผู้ชายบางคนที่เสร็จปุ๊บแล้วมันลุกไปเลยจริงๆเพราะ
อ่ะ
เออ
ว่ามันจะรีบไปล้างซึ่งเพื่อนอ่ะก็บอกว่ารู้สึกแย่นะ
อ่า เออ
เพื่อนบอกเฮ้ยมึงเหมือน
ไม่โอ
คืออะไรอ่ะเออแบบ
อ่าอ่า แต่คนนั้นคนนั้นนะเพื่อนบอกเปล่าว่าเป็นแฟนเขาป่ะ
เป็นแฟน
อ๋อเป็นแฟนเขาใช่ไหม
เหมือนสนองสนองอารมณ์
เพื่อนบอกว่า อีกนิดอีกขาดอีกอย่างเดียวคือมึงวางตังค์ให้
แล้วก็จบ
<laughs> ถ้าอย่างไรก็โอเคจะรู้สึกดีกว่าถ้าทำขนาดนี้แล้ววางเงินให้ด้วย
เออแต่ถ้าอีกเพื่อนอีกคนนึงก็บอกว่าเจอแบบเออที่ไม่ได้ลุกไปเลยอย่างเงี้ย
เออ รู้สึกดี
อาจจะแค่ทำความสะอาดอาเช็ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มา cuddle มัน
อืม อืมเอามากอดหน่อย
มารู้สึกดีกว่ามารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วกระบวนการของการมีเพศสัมพันธ์มันไม่ได้จบแค่
แค่การจบแค่ผู้ชายเสร็จอะเอาง่ายๆ
เออ
เห็นด้วยเห็นด้วย
เนาะ
อืม
แล้วเพื่อนเฮียนี่คือลุกไหมลุก
เพื่อนเฮีย ที่คุยเคยคุยกันมาเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นสมัยหนุ่มๆบางคนก็จะลุกเลยก็มีเยอะ <laughs> ใช่กันนะเรื่องพวกเนี้ย
อยู่ด้วยกันก่อนก็ได้อยู่ถักเปียกันก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เราเข้าใจว่าในความหมายของติช่าคือจะไปล้างจะไปแล้วก็โอเคแต่ว่ากลับมา
<laughs> กลับมาหน่อย
อืมอืม
กลับมา
เออเออ
อืม
นอนคุยกันหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
ที่วันนั้นที่ติช่าเขาเล่าแล้วเขาเขาบอกว่ามันพีคสุดที่เขาเคยเจอมาคือ
อืม
คือแบบผู้ชายถึงขั้นแบบใส่เสื้อให้เขาอะหลังจากเสร็จกิจอะ
อ๋อ
แต่งตัวให้เลยเหรอ
ใช่
อาจจะช่วยสวมให้นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย
นอกจากช่วยถอดแล้วช่วยใส่ให้ด้วย
โคตรดีเนาะ
โอ้แต่ว่าถึงขั้นแต่งตัวให้มัน
ก็อาจจะก็คงไม่ได้นอนเหมือนพลิกตัวให้ขนาดนั้นหรอกมั้งไม่นอนแบบอ่ะเชื่อเชื่อเออเชื่อผมไม่เอาเขาใส่เออ
หรือแบบช่วย
สมมุติถ้าสมมุตินะสมมุติว่าเราแบบ
อ่า
เธอ แต่งตัวให้หน่อยแล้วแล้วเรานอนอย่างนี้ได้จริงไหมแล้ว
อ่าอ่า
ไม่ได้ไม่ได้
ก็ให้เขาแบบ
ก็ถ้าแฟนกันก็คงได้แหละก็ก็น่า
ค่อยๆสวมเนี่ย พีค
ก็น่ารักจริงแต่ แหมมันก็ต้องขยับตัวช่วยเขาหน่อยสิฮะเดี๋ยวสบายไปไหมเออ แต่นั่นแหละก็ไม่ได้ซีเรียสนะแต่ว่าถ้าทำได้ก็จะดีใครอยากรู้เป็นยังไงลองไปดูได้นะครับเทปติชาใช่แล้วแต่คู่
แล้วแต่คู่แล้วแต่คู่แล้วแต่คู่
อืม
เราไม่ได้ว่าคู่ไหนนะทุกคู่ไม่เหมือนกันหรอก
เออเออเออ
นะครับ Everybody
เดี๋ยวเบรก
ดูคลิปจบแล้วอ่ะ อ่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe สับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ
ตรงไหนอะตรงไหนอะ
นี่นี่กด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 
อ่าตรงนี้ กดกดโอ้ ไม่เอาจะกดเอาไว้ ไปดูดออกเองนะ
ใต้โต๊ะทำงาน